เรื่องต่อมาครับ เป็นเรื่องของกรณีของ ที่ทาง ศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัย ให้สมาชิกสภาพการเป็นสสของนายจตุพรพรหมพันธ์สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยสิ้นสุดลง และมีสสประชาธิปัตย์บางคนในฐานะที่ อ้างว่ามาจากฝ่ายกฎหมายเนี่ย จะยื่นคำร้องให้ยุบพรรคเพื่อไทยนั้น ผมขอชี้แจงในฐานะที่เป็นกรรมการบริหารพรรค และเป็นสสของพรรคเพื่อไทย ว่าคดีของนายจตุพรพรหมพันธ์เป็นเรื่องของเฉพาะตัวของนายจตุพร อันมีมูลเหตุมาจากข้อเท็จจริง จากการที่นายจตุพรพรหมพันธ์เนี่ยถูกคุมขังในวันเลือกตั้ง ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญเห็นว่าการกรณีดังกล่าวเป็นเหตุให้สมาชิกภาพของการเป็นสมาชิกพรรคของนายจตุพรสิ้นสุดลงจึงเป็นเหตุ ให้สมาชิกการเป็นสสของนายจตุพรเนี่ยสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 106 วงเล็บ 4 ประกอบรัฐธรรมนูญมาตรา 101 วงเล็บ 3 ซึ่งเรื่องดังกล่าวไม่ได้เกิดจากการกระทำของพรรคเพื่อไทย หรือกรรมการบริหารพรรค หรือหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแต่อย่างใด แต่ก็เป็นข้อเท็จจริงที่รับรู้กันทั่วไป และเหตุผลการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก็เป็นเรื่องความเห็นทางกฎหมายที่แตกต่างกัน โดยแม้แต่กกต.เสียงข้างน้อยก็ยังเห็นว่าคดีดังกล่าวไม่ทำให้สมาชิกภาพการเป็นสสของ นายจตุพรสิ้นสุดลงแต่อย่างใดคือคนยังเห็นต่างกันนะครับ แต่วันนี้ ซึ่งผมดูจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งศาลเองได้มีความเห็นว่าการเป็นสมาชิกพรรคของนายจตุพรเริ่มตั้งแต่ 13 ธันวาปี 51 นะครับ อยากขีดเส้นใต้ว่าการเป็นสมาชิกของนายจตุพรเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญ ให้ความเห็นว่าเริ่มตั้งแต่ 13 ธันวาปี 51 ในวันที่พรรคเพื่อไทยส่งสมัครสสบัญชีรายชื่อ 19 พฤษภาปี 54 นายจตุพรยังเป็นสมาชิกของพรรคอยู่ ที่วันที่กต.ประกาศรับรองรายชื่อผู้สมัครพรรคเพื่อไทยวันที่ 2 มิถุนายนปี 54 ก็ยังถือว่านายจตุพรเนี่ยเป็นสมาชิกพรรค แม้นายจตุพรจะถูกคุมขังตั้งแต่วันที่ 12 พฤษภาปี 54 แล้วก็ตามแต่เหตุที่ศาลเห็นว่าสมาชิกภาพของนาย การเป็นสมาชิกของนายจตุพรเนี่ย ขาดการเป็นสมาชิกสิ้นสุดลงนั้น ก็เป็นเพราะว่าในวันเลือกตั้งวันที่ 3 กรกฎาคมปี 54 นายจตุพรยังถูกคุมขัง แต่ข้อเท็จจริงวันนั้นถ้านายจตุพรได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว ก็จะไม่เป็นเหตุให้สมาชิกภาพของการเป็นสมาชิกพรรคสิ้นสุดแต่อย่างใดจากเหตุผลในการวิจัยดังกล่าวเห็นว่า จะเห็นได้ว่าพรรคเพื่อไทย หัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคที่มีมติส่งนายจตุพรสมัครสส บัญชีรายชื่อ ส่งสมัครโดยถูกต้อง สมบูรณ์ทุกประการจึงไม่มีเหตุผลใดๆที่จะมาร้องขอยุบพรรคเพื่อไทย ผมอยากเตือนสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์นะครับโดยเฉพาะทีมกฎหมาย ที่กระเฮี้ยนกระหือรือเหลือเกิน ว่าจะยุบพรรคเพื่อไทย ในลักษณะที่เป็นเกมการเมืองในการทำลายพรรคเพื่อไทยโดยไม่สนใจข้อเท็จจริง ซึ่ง ผมอยากจะขอ ให้สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์โดยเฉพาะนายอภิสิทธิ์และทีมกฎหมายเนี่ย ไปอ่านคำให้สัมภาษณ์ของ ท่านวสันต์สร้อยวิสุทธิ์ประธานศาลรัฐธรรมนูญที่มองเรื่องนี้ว่าอย่าหลับหูหลับตาร้องพรรคเพื่อไทยเพราะมันเป็นคนละเรื่องกัน และที่สำคัญนักกฎหมายผู้เป็นกลางเนี่ยอย่างผู้ช่วยศาสตราจารย์ณรงค์เดชสรุโคสิทธิ์นักกฎหมายของจุฬาเนี่ย ซึ่งมองว่าการรับรองเอกสารสมัครของสสจตุพรพรหมพันธ์ไม่ใช่การรับรองเอกสารอันเป็นเท็จ จึงถือเป็นเหตุแห่งการยุบพรรคเพื่อไทยไม่ได้ ซึ่งถ้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ร้องยุบพรรคเพื่อไทยโดยไม่สุจริต ผมก็จะยื่น ร้องกลับให้ยุบพรรคประชาธิปัตย์เช่นกันต่อในทะเบียนพรรคการเมืองตามมาตรา104ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองนอกจากนี้ขอให้คนพรรคประชาธิปัตย์ไปสำรวจตัวเอง ในคดีที่กำลังเป็นคดีความอยู่ไม่ว่าการที่นายอภิสิทธิ์รับรองนายธานินใจสมุทรเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เพื่อลงสมัครนายกอบจ.จังหวัดสตูลทั้งที่นายธานินขณะนั้นหนักกว่านายจตุพรอีกถูกเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งซึ่งเป็นคดีความอยู่รวมทั้งเรื่องคดีนี้มีเกี่ยวกับการเรื่องรับเงินของบริษัทเอกชน คือบริษัท East Water จำนวน1 ล้านบาทโดยไม่ถูกต้องส่วนพรรคเพื่อไทยเนี่ย นะครับ เราเองเนี่ย ปล่อยให้กระบวนการยุติธรรมเรื่องนี้ทราบว่าคุณเรืองไกลเนี่ยเขาร้องที่ DSI อยู่ คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และทีมกฎหมายไปแก้เรื่องสองเรื่องนี้จะดีกว่าเพราะนี้เขาสอบอยู่ วันนี้ พรรคเพื่อไทยขอให้สมาชิกพรรค รวมถึงประชาชนทุกคนอย่ากังวลนะครับว่าพรรคเพื่อไทยจะถูกยุบ เพราะเรื่องของคุณจตุพร พรหมพันธ์ พรรคได้ทำทุกอย่าง อย่างถูกต้องโปร่งใส และตามข้อบังคับของกฎหมายและข้อบังคับของพรรคการเมืองมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นพรรคไม่ได้ทำผิดเรื่องนี้และไม่ห่วงจะถูกยุบครับ และไม่มีเหตุผลใดจะมายุบพรรคเพื่อไทยเพราะฉะนั้นแสดงความมั่นใจได้และพรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้ตั้งพรรคใหม่เพื่อจะมารองรับการถูกยุบ เพราะฉะนั้น ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนที่กังวลและสอบถามมายังพรรคเพื่อไทยจำนวนมากหลายพันคนในขณะนี้ว่าห่วงว่าจะมีการกลั่นแกล้งทางการเมืองและยุบพรรคเพื่อไทยเป็นรอบที่3นั้นหลังจากยุบพรรคไทยรักไทยและพลังประชาชนอันนี้ ในข้อกฎหมายที่กรณีที่เราผมได้ชี้แจงแล้วเนี่ยไม่มีทางจะยุบพรรคเพื่อไทยได้ครับ